อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน หนึ่งในสถานที่ที่ได้รับความนิยมให้เป็นหมู่เกาะที่สวยงามทั้งภาคพื้นน้ำและพื้นดิน จัดเป็นอุทยานทางทะเลของราชอาณาจักรไทย ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น มีชื่อเสียงทางด้านการดำน้ำลึกที่มีความงดงามตระการตา และมีความหลากหลายทางชีวภาพสูง เป็นหนึ่งในมรดกอาเซียนที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ด้วยมนต์เสน่ห์ทั้งหมดของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน หมู่เกาะที่สวยงามดุจสวรรค์บนผืนน้ำ จึงทำให้ผู้ที่มาเยือนต่างตกหลุมรัก และอยากที่จะกลับมาสัมผัสความงดงามนี้อีกครั้ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย หากจะพูดถึงความงดงามและสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลของประเทศไทยนั้นนะคะ แน่นอนว่าหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งนั้น จะต้องมีชื่อของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันทางตอนใต้ของประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะด้วยเอกลักษณ์อันงดงามทางธรรมชาติที่ยากจะหาชมได้จากที่อื่น รวมทั้งความอุดมสมบูรณ์ทั้งผืนดินและผืนน้ำ ทำให้สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปสัมผัสความงดงามของธรรมชาติที่นี่กันแบบสุดพิเศษเลย เราจะพาไปรับชมวิถีชีวิต พร้อมเรียนรู้เรื่องราวของสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างเต่าทะเล ที่นับวันนะคะ ก็ยิ่งใกล้จะสูญพันธุ์เข้าไปทุกที ด้วยเหตุนี้เองจึงมีการสงวนพื้นที่บางเกาะของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันเอาไว้สำหรับอนุรักษ์และเป็นที่วางไข่ของเต่าทะเล โดยปราศจากการรบกวนจากมนุษย์ เราจะพาไปส่องวิถีชีวิตของสัตว์หลากชนิดที่อาศัยอยู่ที่นี่ เช่น ปูไก่ ปูเสฉวน ค้างคาว และสัตว์ที่ยากจะหาชมได้อย่างนกชาปีไหน ไปดูระบบนิเวศ สังคมพืชของป่าชายหาด และป่าบนหน้าผากันค่ะ ภาพความสวยงามเหล่านี้รอให้คุณผู้ชมได้ไปสัมผัสกันแล้ว อย่ารอช้าไปรับชมกันได้เลย กับรายการเปิดโลกสีเขียว ตอนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันค่ะ
ไกลปลายขอบฟ้าเบื้องหน้าสุดสายตาจะไปถึง เป็นเส้นทางสู่ขอบฟ้าเหมือนจุดที่ยืนมองอยู่ จากชายฝั่งแผ่นดินทวีป อนุทวีป คาบสมุทรสู่ท้องทะเล ผ่านกลุ่มเขาสูงที่จมดิ่งสู่ก้นทะเล เหลือแผ่นดินสูงแห่งกลุ่มเกาะ กระจายร่องรอยจากบรรพกาล ดารดาษชายหาดทราย ประกายแก้วมรกต ผ่านไออบอวนแห่งธรรมชาติ มุ่งหน้ามหาสมุทรอันไพศาล ปลายขอบโลก ที่นี่คือทะเลอันดามัน สมุทราอาณาจักร มรดกแห่งธรรมชาติที่โลกมอบไว้ให้เป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรไทย เกาะหนึ่ง เกาะสอง และเกาะสามของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน เป็นเขตหวงห้าม รักษาไว้ให้เป็นที่วางไข่อยู่อย่างสงบปลอดภัยของเต่าทะเล อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันมีทั้งหมดเก้าเกาะ บางทีก็เรียกว่าเกาะเก้าตามความหมายของชื่อซิมิลันในภาษายาวี วันนี้ลูกเต่าตะหนุกำลังเล่นสารวนอยู่กับชีวิตวัยน้อย จำได้ว่าที่ที่วางไข่ที่เกิดและเติบโตอยู่ตรงไหน รู้ว่าจะออกสู่ท้องทะเลอย่างไร ทำไมและเมื่อไหร่ แต่ก่อนจะเผชิญชีวิตในทะเลอันดามัน วันนี้ก็ขอเดินเล่นให้เพลิดเพลินเสียก่อน สักพักหนึ่ง เต่าตะหนุ หรืออีกชื่อหนึ่ง เรียกว่าเต่าแสงอาทิตย์ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมาย พบในเขตร้อนและกึ่งร้อนตามแนวชายฝั่งทะเลและเกาะของประเทศไทย ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามัน ในบริเวณที่แหล่งหญ้าทะเลสาหร่ายและสัตว์น้ำเล็กๆเป็นอาหารสำคัญ ในวัยเด็กเต่าตะหนุจะกินสัตว์น้ำและพืชน้ำเล็กๆเมื่อโตขึ้นอาหารหลักก็คือสาหร่ายและหญ้าทะเล แหล่งวางไข่ฝั่งอ่าวไทยจะอยู่บนเกาะครามชลบุรีและเกาะกระนครศรีธรรมราช ฝั่งอันดามันจะชอบวางไข่ที่เกาะอดังราวีจังหวัดสตูล ส่วนที่จังหวัดพังงาก็ที่เกาะคอเขาเกาะระเกาะพระทอง ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์จะอยู่บนเกาะตอริลาและเกาะสต็อก และที่นี่ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน โดยเฉพาะเกาะหยูงหรือเกาะหนึ่ง รวมไปถึงเขตหวงห้ามเกาะสองและเกาะสาม เต่าทะเลไทยที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักดีจะวางไข่ที่นี่ คือเต่าตะหนุ เต่ากระ เต่ามะเฟือง และเต่ายาก ในหมู่เกาะซิมิลันทั้งเก้าเกาะที่สำคัญ ชีวิตชายหาดปลอดภัยร่าเริง เพราะป่าชายหาดมีความสมบูรณ์เป็นร่มเงาและเป็นแหล่งอาหารได้ตลอดปี มีการจัดพื้นที่เพาะพันธุ์วางไข่ เฉพาะบางเกาะไว้อย่างปลอดสิ่งแปลกปลอมไปจากธรรมชาติ ชีวิตในป่าชายหาดก็สุขสมบูรณ์ ปูไก่หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปูขน ก็จะขุดรูอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำ ขนาดรูจะพอตัว ประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว มีขนบริเวณขาจำนวนมาก ชอบเอาก้ามมาสีกันส่งเสียงดังเหมือนลูกเจี๊ยบ จึงเรียกว่าปูไก่ กระดองค่อนข้างกลมสีม่วงเข้ม มีรอยบุ๋มตรงกลาง ก้ามปูอาจจะยาวเป็นสองเท่าของลำตัว ขาคู่หน้าพัฒนามาใช้เป็นมือช่วยหยิบอาหารกินได้ ปูไก่และปูทะเลทั้งหลาย มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการย่อยสลายอาหาร ซากพืชและสัตว์ เพิ่มแร่ธาตุในดิน สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศ ปูไก่พบเห็นได้ไม่ยากบนหมู่เกาะซิมิลัน ปูทะเลในโลกทั้งที่อยู่ในทะเลและชายฝั่งมีประมาณ ห้าพัน ชนิด ส่วนปูน้ำจืดมีประมาณกว่า แปดร้อย ชนิด ปูเสฉวนก็วนเวียนหยุดนิ่ง หรือไม่ก็เยื้องย่างไปมาบนชายหาด ริมขอบชายป่า ภาษาอังกฤษเรียกว่า Hermit Crab แปลว่าปูฤาษี ดูท่าทางจะชอบหยุดสงบนิ่งเหมือนฤาษีทำสมาธิ แต่ถึงเวลาก็จำต้องออกเดินชมธรรมชาติชายทะเลกันบ้าง ชื่อไทยเรียกเป็นคำจีนว่าปูเสฉวน ในว่าจะมาจากชื่อมณฑลเสฉวนในเมืองจีน โดยมีนักปราชญ์ชาวจีนชื่อเซินกัวสมัยราชวงศ์ซ่ง ประมาณคริสตศักราช หนึ่งพันห้าสิบ เกือบ สามร้อย ปีก่อนสมัยอาณาจักรสุโขทัย ปราชญ์เซินกัวตั้งชื่อปูตัวอ่อนนุ่มไม่มีกระดองเป็นเปลือกของตัวเอง จึงต้องเข้าไปอยู่ในกระดองหอยแข็งรูปร่างต่างๆเป็นที่อาศัย เดินไปไหนมาไหนก็ต้องติดกระดองหอยเช่นนี้ไปด้วย จึงเรียกชื่อว่าปูจี้จุยเซี่ย แปลว่าผู้อาศัยบ้านผู้อื่นอยู่ ชาวญี่ปุ่นก็เรียกปูเสฉวนว่ายาโดการิ แปลว่าผู้เช่าบ้านคนอื่น ความหมายทำนองเดียวกัน เมื่อชาวจีนอพยพมาเมืองไทยเห็นปูเสฉวนก็เรียกชื่อเดิมว่าปูจี้จุยเซี่ย จะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ ต่อมาจนวันนี้ ชื่อปูในกระดองหอยกลายเป็นปูเสฉวนไป ราวกับว่าเป็นชื่อปูตั้งชื่อตามชื่อมณฑลเสฉวนอันเป็นถิ่นบ้านเรือนสุดท้ายของนักปราชญ์จีนผู้บันทึกเรื่องราวธรรมชาติของปูที่เช่าบ้านคนอื่นอยู่ดังนี้เอง ป่าชายหาดเป็นที่อยู่อย่างเสรีของสัตว์เฉพาะถิ่น หลากหลายชนิดในทะเล เกิดเป็นหอยอาจจะชอบอยู่ตามกิ่งไม้ก็ได้ พักเกาะกิ่งไม้ต้นไม้ห้อยหัวลงมาก็เป็นปกติของชีวิตค้างคาว ซึ่งมีถึง สิบหก ชนิด ทั้งค้างคาวแม่ไก่และอื่นๆ จากจำนวนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่นี่รวมทั้งหมด สามสิบเอ็ด ชนิด มีกิ้งก่า กระรอก ในป่าทั้งชายหาดและป่าดิบบนหน้าผา บนที่สูงขึ้นไปนกทะเล นกประจำถิ่นและนกย้ายถิ่น อยู่กระจายกันในป่าบนเขาและป่าชายหาดนี่คือนกชื่อชาปีไหนเช่นเดียวกับนกยางทะเลทั้งหลายที่พบเห็นได้ไม่ยากนักในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน นกชาปีไหนเป็นนกเขาประเภทหนึ่ง ขนาดใหญ่มาก ลำตัวอวบโต อก คอ และหัว สีดำอมเทา มีสีเขียวและน้ำเงินแซมอยู่ด้วยมีขนยาวพิเศษออกมารอบๆคอ คลุมหลังและอก มีสีเหลือบทองแดงบนหลัง ลำตัวสีเขียวเหลือบสีคล้ำ ปากสีดำ ขาสีแดง หางและโคนหางด้านล่างสีขาว นกชาปีไหนชอบอยู่เงียบๆตามลำพัง หรือถ้าจะมีเพื่อนก็กลุ่มเล็กๆ เดินจิกกินอาหารบนพื้นดิน แต่ก็สามารถบินไปหาอาหารข้ามเกาะได้ชาปีไหนจึงเป็นนกที่มีความสามารถปรับตัว วิวัฒนาการตัวเองให้อยู่อย่างเจริญพันธุ์บนเกาะกลางทะเลอันดามันนี้ได้อย่างสบาย มานานหลายร้อยปีแล้ว ป่าชายหาดเป็นสังคมพืชที่อยู่บนชายหาดทราย ดิน หิน ที่น้ำทะเลท่วมไม่ถึง เป็นแนวแคบๆตามชายหาด บริเวณกองหินที่ติดทะเล ต้นไม้ขึ้นได้ และส่วนที่ลึกเข้าไปจนติดพื้นที่ป่าบนหน้าผาและป่าดงดิบชื้น ซึ่งจะเริ่มจากที่สูงประมาณหนึ่งร้อยเมตรเหนือระดับน้ำทะเลขึ้นไป ดินสำหรับพันไม้ป่าชายหาดจะค่อนข้างเค็ม ป่าได้รับไอเค็มจากทะเล พันไม้ส่วนใหญ่ทนความเค็มได้ กิ่งก้านลำต้นคดงอจากการปรับตัวตามธรรมชาติต้านแรงลมทะเล จากป่าชายหาดถัดขึ้นไปถึงสังคมพืชบนหน้าผา จะเกิดพืชทนความแห้งแล้ง ป่าบนหน้าผาอาจจะมีพืชทนเค็มปะปนอยู่บ้างได้ เฉพาะสังคมพืชชายหาดบนหมู่เกาะซิมิลัน จะขึ้นอยู่ปะปนและต่อเนื่องหรือต่อผสมกันกับสังคมพืชบนหินแกรนิต เพราะทุกหนทุกแห่งบนเกาะทั้งเก้าของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน จะเห็นหินแกรนิตกองใหญ่มากมายกระจัดกระจายทั่วบริเวณ จากริมขอบเกาะตามชายหาดขึ้นไปถึงส่วนบนของยอดเขา เพราะดินแดนแถบนี้เมื่อกว่า หกสิบห้า ล้านปีที่แล้ว เป็นดึกดำบรรพ์ธรณีหินแกรนิต เมื่อแผ่นดินยุบตัว ภูเขาดินหินถูกน้ำท่วม ทรุดตัวลงใต้ทะเล กลุ่มกองหินก็ปรากฏตัวกระจัดกระจายระเกะระกะทั่วไป กองอยู่ชายหาด ทับกันอยู่บนโขดเขาและหน้าผา และเรียงรายบนเนินและยอดเขา ประดับภูมิทัศน์ณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน เป็นรูปพรรณสันฐานต่างๆกันตามจินตนาการของผู้พบเห็น มองอย่างเป็นทางการสำนักอุทยานแห่งชาติ มองเห็นเป็นหินรูปเรือใบ แต่ใจคนรักหินอาจจะจินตนาการเห็นชีวิตที่หนักแน่นผ่านกาลเวลา ยืนหยัดต้านมรสุมแห่งชีวิตได้โดยไม่ย่อท้อชีวิตบนแนวทรายขอบป่าชายหาดเป็นชีวิตที่สงบปลอดจากพยันตรายทั้งปวง เพราะการปกป้องคุ้มครองพื้นที่โดยสำนักอุทยานแห่งชาติ ให้เต่าตะหนุตัวน้อยและเต่าทะเลทั้งปวง อยู่อาศัย วางไข่ สืบต่อวงลูกหลานไปตราบอมตะแห่งกาลเวลา แต่ชีวิตบนบกก็แบบหนึ่ง ยังมีอีกอาณาจักรหนึ่ง ที่ลูกเต่าตะหนุน้อยรู้ว่าเป็นชีวิตที่คึกคัก ตื่นตาตื่นใจ ลงไปดูมาแล้วและอยากลงไปอีกทุกๆวัน เพราะใต้ทะเลไทยเต็มไปด้วยชีวิตเพื่อนร่วมชีวิตใต้ทะเลที่หลากหลายสุดอัศจรรย์ นอกเหนือจากเต่าตะหนุ เต่ากระเป็นเต่าทะเลหนึ่งในห้าพันเต่าทะเลที่พบในประเทศไทยจากทั้งโลกที่มีเพียงแปดชนิดเท่านั้น เต่ากระว่ายเวียนให้พบเห็นบ่อยๆใต้ทะเลซิมิลัน เต่าหญ้าเต่าหัวค้อนและเต่ามะเฟืองเป็นเต่าทะเลไทยอีก สามพัน เฉพาะเต่าหัวค้อนเคยมีผู้พบเห็น ในน่านน้ำทะเลไทยแต่ไม่เคยเห็นที่วางไข่มานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว เต่ากระจะชอบหากินแถวแถวแนวปะการังหญ้าทะเลและสาหร่ายบริเวณน้ำตื้น กินฟองน้ำและสัตว์น้ำเล็กๆจะวางไข่ทุกสองปีในหน้าร้อนและหน้าฝน เต่าทะเลเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์มีหลักฐานทางดึกดำบรรพ์วิทยา ว่าเต่าทะเลเกิดขึ้นและดำรงชีวิตในทะเลโลกมานานถึงสองร้อยล้านปีแล้ว เต่าทะเลเป็นสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์ ทางราชการจึงเฝ้าคุ้มครองดูแลและช่วยเพาะขยายพันธุ์อย่างใกล้ชิดเข้มงวดตลอดเวลา จัดพื้นที่ที่เต่าวางไข่เป็นเขตหวงห้าม และกำหนดเข้มงวดในการใช้เครื่องมือประมงทะเลมิให้ทำลายประชากรเต่าทะเล ซึ่งนับวันจะลดลงมาก และไม่อาจจะขยายพันธุ์ตามธรรมชาติได้ทันกับการถูกทำลายโดยมนุษย์ จากงานวิจัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รวบรวมชนิดพันธุ์ปลาทะเลบริเวณรอบๆอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันได้อย่างน้อย สองร้อยสี่สิบเจ็ด ชนิด อยู่กระจายปะปนกันอย่างสงบ เป็นระบบระเบียบแบ่งปันความอุดมสมบูรณ์ของอาหารตามธรรมชาติอย่างสังคมชีวิตที่เอื้ออาทรต่อกัน มีแหล่งที่อยู่อาศัยเพาะขยายพันธุ์หาอาหารที่หลากหลายและพอเพียง และชีวิตก็ปลอดภัยจากการไล่ล่าของมนุษย์โดยทั่วไป อาจจะถูกรบกวนโดยมนุษย์ที่ลงมาดำน้ำเยี่ยมเยือนเป็นระยะ ในฤดูที่ฟ้าใสแสงส่องสว่างถึงพื้นทะเล อันเป็นที่อาศัยแต่ก็ถือว่าปลอดภัยอยู่ร่วมกันได้ สัตว์ทะเลที่นี่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์หาอาหารเพื่อตัวเอง เป็นเพื่อนกับมนุษย์มิได้เป็นอาหารของมนุษย์
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันนี้นะคะ นอกจากจะขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามใต้ท้องทะเลแล้ว บนบกนั้นนะคะ ก็ถือว่ามีความหลากหลายและความสวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียว ความสวยงามนี้นะคะ ยังถูกส่งทอดสู่มนุษย์ ให้พวกเราได้ร่วมออกเดินทางไปรับชมความสวยงาม เปรียบเสมือนยาจากธรรมชาติที่ช่วยเติมพลังให้ชีวิตอีกด้วย ทุกท่านก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่าทุกชีวิตณที่แห่งนี้ต่างก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีความสำคัญและต่างวิวัฒนาการตัวเองผ่านกาลเวลายาวนานเพื่อความอยู่รอด ดังนั้นนะคะ เราก็ควรจะช่วยกันดูแลรักษาท่องเที่ยวกันอย่างมีสติ ไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตและธรรมชาตินะคะ พวกเราทุกคนจะได้มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้ เอาไว้ตราบชั่วลูกชั่วหลานกันเลยค่ะ ส่วนในครั้งหน้านะคะ เรายังอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันกันค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปแหวกว่ายใต้ธารา ไปชมสิ่งมีชีวิตนานาชนิดกันแบบใกล้ชิด รับรองว่าสวยงามตระการตาและหาชมได้ยากอีกด้วย แต่จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ กับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันค่ะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ